สวัสดีครับทุกคน
ครับผม
วันนี้เรามาร่วมงานของทางวานิลินครับเป็นวานิลิน
ครับผม
Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ครับ
ใช่แล้วครับก็วันนี้มาในลุค Spring Summer
ใช่
cool ๆเท่ๆนี่
คูลๆเท่ๆ ชุดสวยมาก
ใช่แล้วก็ใส่สบายมากเลยครับทุกคน
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่เข้ามานี่คือแบบโอ้โหเขาแบบเตรียมจุดไว้แบบถ่ายรูป
ธีม ใช่ทีมงานดีแล้วก็น่ารักมากครับแล้วก็
ติมติมงานน่ารักมาก เพราะว่าเหมือนแต่ละจุดแบบเอามีทั้งมุมแบบมุมดอกทิวลิปมุมผ้าแล้วก็ข้างในก็คือแบบเป็นเหมือนแบบเป็นโชว์รูมให้ดูแบบเสื้อผ้าของคอลเลกชันนี้น่ารักมากเลยอืม
อืม
ได้เห็นรันเวย์หรือยัง
ยังเลยครับ
ยัง
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่ะเราจะเข้าไปดูต่อเมื่อกี้กำลังแบบเดิน
เดี๋ยวจะแอบไปดู
survey อยู่
ใช่ใช่ฮะ
อ่าฮะต้องถามก่อนเลยว่าชุดเราเนี่ย Spring Summer ของเรามันเป็นแบบสีดำเนาะเป็นยัง
ใช่ครับ
อืม
ไงบ้าง
เพราะว่ามาในมาดของแบบเท่ๆเนาะแบบใส่ได้ง่ายๆในงานทางการหน่อยก็สามารถใส่อะไรอย่างเงี้ยได้
อืม ใช่ ก็เป็นสไตล์แบบว่าเอาอย่างที่ฟอบอกคือเหมือนเป็นแบบลุคเท่ๆ cool ๆแล้วก็เหมือนจริงๆว่าสีดำรู้สึกว่ามันเป็น match อยู่กับอะไรมันก็คือเข้าไปหมดเลยอืม
ใช่
ปกตินี่คือเราแต่งตัวสไตล์ยังไงกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่ก็จะสีดำของผมก็คือจะ
ใช่ผม
base สีดำสีขาวเป็นหลักเพราะว่ามันมันใส่เรียกว่าใส่ได้ไปได้ทุกงานจะงานแบบออกไปเที่ยวหรือแบบออกไปทำงานก็ได้
ดำง่ายครับ ใช่ ยิ่งกางเกงยีนตัวเนี้ยผมชอบมากทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอดูรูปนี่ผมก็ดู
เขา ชมเขาชมตั้งแต่เขาใส่ชอบมาก
แสดงว่าถูกใจ
ถูกใจถูกใจครับ
ถูกใจผมก็แบบว่าชอบสูทมากเลยครับ
เพราะว่าจริงๆของ VANILLINS นี่คือเขาแบบว่าแบบเออวัยรุ่นด้วยเนาะแล้ว
ใช
ใช่ใช่
ก็ดู ดูแบบว่าดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
่
high class ด้วย
ใช่เพราะว่าเรามีโอกาสได้ใส่ในออกงานหลายๆครั้งเหมือนกันก็
อืม อืม
ปลื้มครับดีใจชอบ
ใช่ปกติจะเห็นแต่แบบว่าอ่ะพี่ๆสไตลิสต์เอาแบบมาให้เราใส่ match กับงานเวลาไปออกงานแต่คือครั้งเนี้ยเรามาได้ร่วมงานของทางวานิลินเอง่เลยดีใจมากครับ
ใช่ ใช
เราได้ได้เดินดูเอ่อเสื้อผ้าบ้างไหมคะ
อืม
เมื่อกี้ดูไปหนึ่งราวครับชอบตัวนี้มาก
ยัง ดูไปราวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมันมีอีกหลายราว
ก็คือเล็งแล้วเรานี้ก็คือเล็งแล้ว
ใช่ก็ไม่แน่ว่าอาจจะ
<laughs>
F เหมือนกัน
ใช่
เออ เราเอ่อฝากเนี่ยค่ะฝาก VANILLINS ว่าเผื่อใครเห็นแบบว่าชุดที่เราใส่แล้วถูกใจยังไงบ้าง
<laughs> อืม ครับผมก็ขอฝาก VANILLINS ไว้ด้วยนะครับใครกำลังหาแบรนด์ไทยที่แบบเสื้อผ้าดี cutting ดีนะครับราคาเหมาะสม
แล้วก็เรียกว่าเข้ากับลุคทุกๆลุคเลย่ในทุกๆสไตล์ในทุกวันเลยก็แนะนำวานิลินนะครับอย่างวันเนี้ยเรามาเป็นสูตรก็คือแบบจะออกไปเที่ยวก็ได้หรือว่าจะมางานแบบ
ใช ครับผม ใช่
หรูๆหน่อยก็ได้
ใช่
อืม
อ่ะพูดถึงงานของเราบ้าง
งานของผมบ้าง <laughs> ครับผม
เอาล่ะ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ครับผมก็ช่วงนี้จะเป็น fan meeting ต่างประเทศครับทุกคนก็เดี๋ยว อาทิตย์นี้ไม่ใช่อีกสองวัน
ไม่อาทิตย์นี้อีกสองวันเราจะเริ่มเรียกว่าเริ่มบินไป fan meeting ที่ต่างประเทศเริ่มบินแล้วเพราะว่าหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราจะบินกันทุกอาทิตย์เลยครับ
<laughs> ใช่ ใช่ครับ ทุกอาทิตย์เลยใช่
อืม
สองคน หรือ
เป็นสี่คนครับ
สี่สี่คน
คนเป็นเป็น
เป็น
ครับ
ซีรีส์ใช่ไหมคะ
ลิต้าบอย
ใช่ เรียกว่าเป็นช่วงที่แบบว่าเราจะแบบบินไปหา inter fan บ้าง
ใช่
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างคะความพร้อม
เกินร้อยครับเราพร้อมจะไปมอบความสุขให้กับทุกคนแล้วเพราะว่า
ใช่ครับ
เราทุกคนบางบางแฟนคลับบินมาหาเราที่ไทยอะไรเงี้ยครั้งนี้เรามีโอกาสได้บินหาเขาก็อยากจะมอบความสุขให้เต็มที่เลยครับ
อืม
เรามีไปประเทศไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่ประกาศแล้ว
ที่ล่าสุดที่เราก็กำลังกำลังจะไปในอีกสองวันก็คือไปไปมาเก๊า
ใช่ มาเก๊าครับ
แล้วก็
แล้วเดี๋ยวจะเป็นไทเปครับผม
ไทเปมี
แล้วก็โตเกียว
โตเกียวโซลฮ่องกง
โซล
โอ้
มะนิลาครับ
มะนิลาครับ
เรียกว่าแบบ
แล้วก็ยังยังจริงๆมันยังมีอีกครับทุก
มี
ใช่
คน
มีนอกเอเชียนอกเอเชียบ้างไหมคะ
ตอนนี้
ช่วงนี้ถ้าเกิดดูจากประเทศที่เราไปอ่ะเรียกว่าเป็นเอเชียทัวร์ก่อนครับแต่ว่าส่วนของแบบอ่ะถ้าเกิดโซนยุโรปเนี่ยก็ถ้าอนาคตมีโอกาสได้ไปก็ไปแน่นอนครับ
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องเตรียมการแต่ละประเทศแบบแตกต่างกันเลยเหมือนกันนะ
เอ่ออย่างแรกคือวัฒนธรรมแต่ละที่มีจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปเราอาจจะเอาอาจจะเป็นชุดโชว์หรืออะไรสักอย่างที่แบบเอาไป match กับทางวัฒนธรรมของแต่ละที่ที่เราไปครับเพื่อแบบเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆให้กับแฟนคลับ
ใช่ ใช่ หรือว่า อืม ใช่อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของวัฒนธรรมครับ เพราะว่าเราบางประเทศมีสิ่งที่ทำได้และทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
แสดงว่าคือเรามีส่วนร่วมในการคิดโชว์ครั้งนี้ด้วยไหมคะ
ถามว่ามีส่วนร่วมในการคิดโชว์ไหม
อืม
น่าจะไม่มีแต่ว่าเรามีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็นดีกว่าครับ
ใช่เหมือนว่าพี่เขาก็อาจจะก็จะวาง
ใช่
pattern มาให้แต่ว่าพอถึงหน้างานปุ๊บน้องอยากปรับอะไรก็เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีหนึ่งตอนซ้อมครับ
ใช่
ตื่นเต้นไหมเวลาจะไปเจอแบบ inter fan นะทุกทีคืออยู่ที่ไทยนะเรารู้อยู่แล้วเน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้ง
อะว่าเรามี
จริงๆ
ครับ
เนาะ
แค่แค่คิดว่าแบบเดี๋ยวจะต้องบินจะต้องขึ้นเครื่องบินแล้วแบบไปต่างประเทศก็คือตื่นเต้นแล้วอืม
ใช่
เราแบบว่าลุ้นมาว่าแบบว่าเฮ้ยแต่ละที่เขาจะแบบว่า welcome เราขนาดไหนยังไงเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาจริงมาคนเดียวก็ดีใจแล้วครับ แต่ว่าเพราะว่าหนึ่งคนก็คือแฟนคลับแต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนต้อนรับอย่างดีแล้วก็เรามีกำลังใจในการทำงานมากบินไปเหนื่อยๆพอไปเจอแฟนคลับมันก็หายเหนื่อยแล้วอะใช่
ใช่ มันเหมือนแบบแค่ไปถึงปุ๊บเห็นว่ามีคนมีพี่ๆแฟนคลับรอเราอยู่แล้วแบบส่งเสียงกรี๊ดให้ทุกครั้งที่ที่เราเรียกหันไปหามันแบบมันเหมือนเป็นกำลังใจในการทำงานในทุกวันเลยฮะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้คือดูคิวบินแล้วคือบินกันแบบเป็นนกเลย
ใช
เราจะแบ่บว่ามีผลงานอะไรมาให้แฟนๆได้รอติดตามไหม
อ่าอ่าถ้าถ้านอกเหนือจาก
มีมีมี
fan meeting ที่ทุกคนน่าจะได้เห็นกันน่าจะเป็น
ใช่
vlog เล็กๆของแต่ละประเทศที่เราไปครับ
ใช่ เก็บ behind ให้ทุกคนให้หายคิดถึง
ใช่ทุกคนก็อาจจะเห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้งสี่คนแบบเวลาไปอยู่ที่นู่นไปเที่ยวหรือแบบไปร้านอาหารแต่ละที่ว่าแบบเป็นยังไงบ้างครับอืม
ใช่
เราจะเน้นเรื่องอะไรเป็นแบบพิเศษ
เอาจริง
มันอาจจะเน้นเน้นตาม character
ใช่มันอาจจะแล้วแต่แล้วแต่ที่ครับบางทีอาจจะไปเรื่องการกินเรื่องการเที่ยวใน
การกิน
อะไร
เมือง
ใช่
ที่พูดถึงก่อนนี่คือตั้งใจสุดเรื่อง
นั้นๆกิน
กิน
กิน
มันสำ
มัน
เรื่องใหญ่อะ
ใช่เพราะว่าทุกประเทศที่เราไปเหมือนของกินจะเป็นอันดับแรก
เพราะว่าบางที่เนี่ยมันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า traditional food signature ของแต่ละที่ซึ่งแบบถ้าเราไม่ได้ไปก็คือไม่มีโอกาสได้กินอย่างนี้แต่เรามีโอกาสและต้องไปแบบไปลองให้ได้ครับ
signature ใช่ ใช่ครับ
อ่ะฝากฝากแฟนๆติดตามพวกเรากันดีกว่าค่ะรวมถึง
อ่า
inter fan ที่จะมารอรับเจอพวกเราด้วย
อ่าไป
ได้เลยครับก็ ฝาก support พวกเราทั้ง สี่ คนด้วยนะครับกับ
ครับผม
fan meeting ต่างประเทศที่เราที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก สอง วัน แล้วก็ยิงยาวไปอีกหลายเดือนเลยครับผมรวมถึงคอนเทนต์ต่างๆ
ใช่
ของพวกเราด้วยในปีนี้ใครที่แบบว่ารอดูผลงานหนังซีรีส์หรือคอนเทนต์ของพวกเราอยู่ก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ มี ม วาย Official ครับ
ครับผมแล้วก็มีอีกหลายเมืองเลยนะครับที่ยังไม่ประกาศก็ใครกดบัตรไม่ทันแล้วอยากตามไปเมืองอื่นๆก็รอติดตามได้เลยนะครับทุกคน
อืม อืม ใช่ครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากไปแต่แบบติดธุระหรือไปไม่ได้เนี่ยก็ยังสามารถ support พวกเราได้ทางออนไลน์นะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับสุดท้ายนี้ฝาก VANILLINS Spring Summer สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ VANILLINS ครับ